สวัสดีครับเพื่อนๆลาย One Piece Treasure Cruise ทุกๆคนครับผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับ ขอต้อนรับการมาของดองกี้โฮเต้ Doflamingo นั่นเองนะครับผมมาแล้วครับมาเยือนเราที่ area พิเศษครับคุณผู้ชม แบบนี้ครับเราต้องรีบเก็บโปสเตอร์เขาให้ได้เยอะๆ เพื่อ up level ถ้าไม่ตายในช่วงที่ยังมีอ่าอีเวนต์ในการเพิ่มโอกาสได้ up level ท่าไม้ตายนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมจะมาเผยกลยุทธ์การโจมตี ลองรับการโจมตีของเขากันดูครับว่าจะโหดร้ายขนาดไหนกับนายน้อย Doflamingo นั่นเองนะครับผมผมจะใช้ทีมนี่เลยคุมะคุมะโหดโหดเลือดเยอะๆกับเรือทหารครับไปลุยกันดูครับว่า เอช พี มหาศาลเนี่ยจะเพียงพอจะรับ damage มหาศาลของเจ้า Doflamingo กันหรือเปล่านะครับอาจจะต้องกดหินสีรุ้งเพื่อเพื่อจะได้ดูว่าเขาตียังไงบ้างนะครับผมดูทรงแล้ว ทีม เอช พี เยอะๆก็ไม่น่าจะรอดนะครับผมคลิปนี้ไม่ใช่อ่าการเอาชนะแต่อย่างใดแต่อยากให้เพื่อนๆรู้ครับว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในนี้บ้างนะครับเอาเลยครับสำหรับ wave แรกครับมันมีทหารมีเพนกวินเห็นไหมครับตอนนี้เราเล็งเพนกวินอยู่นะครับผมผมว่าจะเก็บทหารให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับไล่ๆไปดู ว่าอ่ะ อือหือ ทำไมผมกด miss อย่างนั้นล่ะ เอาเลยครับอุ้ยเจ้าขวานตีเพนกวินตีเก้าร้อยยี่สิบสี่เจ้าขวานตี หกพันห้าร้อย แม่เจ้านะครับผมสำหรับใครที่มีตัวละครสายพลังทักษะครับสามารถอ่าโดนเจ้าขวานล็อกได้ครับเจ้าขวานเนี่ยก็จะล็อกสายพลังทักษะเป็นเวลาสอง turn ครับแล้วก็อ่าจะเนี่ยครับทุกๆสอง turn จะโจมตี หกพันห้าร้อย หนึ่งครั้งนั่นเองนะครับผมผมก็จะเก็บคนอื่นไปเรื่อยๆเลยเห็นเพนกวินตีแล้วเนาะใคร ไม่มีสายพลังทักษะก็จัดการจัดการ ชาร์จกับเพนกวินได้นะครับแต่ว่าก็ต้องนั่นแหละครับเก็บคนอื่นให้ได้นั่นเองคนอื่นก็เรียกว่าถึกนะเนื่องจากว่าผมมีพลังโจมตีสี่เท่าแล้วก็จริงแต่ว่า นั่นแหละครับ พลังโจมตีสี่เท่าก็พอจะล้มศัตรูได้ไม่กี่คนเท่านั้นเองถ้าใครใช้เรือแมรี่หรืออากัปตันที่แข็งแกร่งกว่าคูม้าเนี่ยก็จัดกันไปเลยนะครับผมผมก็รับ damage ให้ดูเนาะโอเคนะครับผมคนจัดไปครับเราจะเจอบาซูก้าก่อนนะครับผมและ wave นี้ครับเราจะเล่นกันที่ เล่นกันที่อุ้ยกด miss โชว์ เราจะเล่นกันที่เจ้าเจ้าคนยักษ์เหวี่ยงลูกตุ้มเนี่ยครับคนนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไล่กันไปว่าเราจะ ถึงคนยักษ์เมื่อไหร่เพราะว่าข้างๆนี้น่าจะเจ็บ อือหือ โอ้โหถึกมากนี่ ตีเข้าไม่โอ้โหฟาดที เจ็ดพัน นะครับคนยักษ์ฟาดที เจ็ดพัน นะครับระวังกันสักนิดหนึ่งเตรียม เอช พี กันให้พอเลย อือหือ ทำไมคูมายิงยิงเลเซอร์เร็วขนาดนั้นล่ะลูก ไม่ทันเลย เอาเลยครับฟาดอีก เจ็ดพัน ครับโดนกันอ่วมเลยนะครับผมและอ่าสำหรับที่ผมแนะนำนะแนะนำคือตีเขาให้สุดครับ ตีคนยักษ์นี่ให้สุดครับไม่ใช่โดน damage เจ็ดพัน กันดื้อๆแบบผมนะครับผมตีให้สุดครับแล้วตอนที่เขาสุดเนี่ยเขาจะชาร์จท่าไม้ตายนั่นเองมาดูกันนี่ครับ เพิ่มพลังโจมตียี่สิบเท่าครับเป็นเวลาเก้าร้อยเก้าสิบแปด turn จัดไปนานมากๆอ่าที่สำคัญคือตอนนี้ครับมันทำให้เขาไม่โจมตีเราครับแล้วเขาก็จะได้ turn สอง turn โจมตีครั้งถัดไปนั่นเองเราจะได้ turn ในการชาร์จท่าไม้ตายเพิ่ม นั่นแหละครับผมใครที่ตีแรงพอตั้งแต่ turn แรกๆครับจัดการเอาให้เขาซุดครับแล้วก็ชาร์จอีกสอง turn ได้เลยครับแล้วก็อย่าโดนการโจมตีเขานะโดนยี่สิบเท่าของ เจ็ดพัน เนี่ยจัดไปเลยครับแสนสี่ครับเลือดผม เก้าหมื่น ยังไม่พอเลยนะครับจัดไปเอาเลยครับ ลุยกันดู wave นี้ครับผมว่าน่าจะเก็บให้เหลือแต่ตรงกลางสองคนนะครับผม อุ้ยผมผมเผลอฆ่าเต่า <laughs> นะครับผมจริงๆเต่าเนี่ยจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าๆนะครับเกือบเกือบ หนึ่งพันสามร้อย นะแล้วก็เจ้ากุ้งเนี่ยตีเท่าไหร่เท่าไหร่นะ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าๆเกือบ สองพัน นะครับผมก็เหลือไว้ได้สำหรับใครที่อยากชาร์จท่าไม้ตายเพิ่มนะครับอ่ะแล้วก็เจ้าสองคนข้างๆนี่ผมจะไม่โดน damage ซีซัวนะก็ฆ่าไปเลยครับเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวละครที่เราควรจะเอาไว้ชาร์จท่าไม้ตายแต่อย่างใด โอเคครับสำหรับเต่ากับกุ้งครับมี เอช พี คนละแปดหน่วยเท่านั้นนะครับผมนี่ผมตีอีกทีก็ตายแล้วปะโอเคครับเรารู้ damage กันแล้วนะครับเราก็ผ่านไปเลยแล้วกันโอเคครับ เอช พี ผมยังไร่หรอนิดหน่อยนะครับตอนนี้ผมเจอกับ wave ม้าน้ำราชาครับอันนี้สำคัญมากๆเลยแล้วก็อ่าเราควรจะเหลือ เหลือ เหลือเหมือนเดิมปะเหลือตัวละครไว้สักคนหนึ่งเพื่อจะ อ่ารับรับการล็อกของนี่เลยครับเจ้าหน้าไม้นี่ควรจะเหลือไว้มากสำหรับใครที่เอาอุซบโกลเด้นปอนมานั่นเองนะครับผมเราก็จะเก็บคนอื่นๆไปก่อนอ่ะเก็บยังไงดีล่ะรู้สึกว่าตัวละครฝั่งศัตรูจะเยอะ เอาละครับผมมาน้ำราชาครับล็อก random ของเราครับ อือหือหก turn เลยทีเดียวนะครับผม โอ้โหมาโก้โดนไปแปดแล้วครับคุณผู้ชมโดนไปแปดแล้วนะครับอืมล็อกกันอ่วมเลยนะครับทุกๆสอง turn ด้วยกันใครตีแรงกว่านี้ก็สามารถเก็บได้สบายแล้วเนาะโอเคครับผมตีไม่แรงนะผมก็จะรับ รับให้ดู <laughs> เรายอมรับ ทุกเงื่อนไขแปด turn นี้ทำยังไงให้มันหลุดเนี่ย นะครับผมมันจะหลุดไหมนะ <laughs> โอเคอ่ะหลุดไม่หลุดก็ก็ก็หลุดหน่อยเถอะ โดนยิงมาครับอือหือหกพันโคตรจะแรง นะครับผมเรียกว่า area พิเศษระดับ หกสิบ Stamina นี่โคตรจะโหดร้ายนะครับแม้แต่ลูกจ๊อกก็ตามมาครับได้เวลาเจอกับ Doflamingo แล้วแกแก แกปลดโซ่ไปเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ปลดได้ไปเดี๋ยวนี้มาทำอะไรตอนนี้อืม มา มา อือหือนี่มันฉาก หุ่นเชิดฆ่าฆ่าประชาชน อือหือ มาครับ นี่ผมโดนล็อกห้า turn เลยนะ มาโก้ว่ายังไง จะไหวกันไหมเนี่ยมาครับมีสองคนครับก็บอกไว้เลยครับว่าไม่สามารถใช้ทีมเก่าได้นะครับผมเพราะว่าโดนรุมนั่นเองนะครับจุดอ่อนของทีมเก่าโดนรุมไม่ได้นะครับผมและโดน overheat มาก่อนเลยครับผมแซ่ฟาดมาโอ้โห ตัด เอช พี ไปครึ่งหนึ่งครับเมื่อกี้มี ห้าหมื่น กว่าตอนนี้เหลือ สองหมื่นเจ็ดพัน ครับแล้วก็ใคร เอช พี น้อยๆไม่ต้องห่วงนะครับผมเขาก็จะตัดครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองนะครับมีสองก็ลดเหลือหนึ่งครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเตรียม เอช พี มามากมายอะไรนะครับแค่มี เอช พี ให้เหลือรอดจะบล็อก damage ก็พอแล้วซึ่งผมจะเหลือรอดไหมเนี่ยห้า turn เนี่ยโอ้โหเอาไปเลยนะครับผม ผมได้ยินคำแนะนำมาว่าให้ตีมิงโก้ด้านบนก่อนนะครับอ่ะผมก็จะตีไปเลยมาชอปเปอร์ Rampage เฮ้อฮึบหนึ่งหมื่นห้าพัน เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> นี่ random มาได้กากมากนะครับผมเอาเลยครับ random กากแบบเนี้ยบางคนไม่พอใจ damage แบบนี้ครับสามารถสามารถกดออกเกมได้ครับ แล้วก็เริ่มเกมใหม่ได้ครับเพื่อจะใช้ท่าไม้ตายของชอปเปอร์อีกรอบหนึ่งนั่นเองจนกว่าจะได้ damage ที่พอใจ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยมันไม่มีผลเลยเห็นไหม <laughs> บางทีเขาตบกันได้เป็นแสนสองแสนนะครับผมว่าน่าจะมีลุ้นในการเอาชนะมากกว่านะครับผมเราก็ตีกันเลยดีกว่า อือหือตีสองแสนนะทีมผมมาครับ turn ที่สองครับเขาจะสร้างเกราะครับการ์ดขึ้นมาครับเป็นเวลาสาม turn ครับโอเคนะแล้วเราถัดไปเราจะเดินโจมตีแล้วนะครับผม damage ผม มี เอช พี พอไหมเนี่ย โอ้โห จะพอไหมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อือหือฟาดมาครับ หมื่นแปดพัน ครับ ด้วยอ่าพลังของมิงโก้ตัวข้างบนเนี่ยจะโจมตี หกพัน ครับ ส่วนตัวข้างล่างเนี่ยจะโจมตี หนึ่งหมื่นสองพัน ครับ ซึ่งแรงมากๆ แรงสุดๆเลย แล้วผมเหลือ เอช พี อยู่ เก้าพัน เท่านั้นเองนะครับผม ตายแน่ๆแท้ๆแล้วเขาเนี่ย เอาล่ะ ตายแล้วยังไงล่ะ ตายดิ ตายก็รับมาเลย รับมาเลย เคยกลัวปะล่ะ โอ้โหย โอ้โหย turn ที่สองยังไม่พอครับ มีตีมา หมื่นแปดพัน ไม่พอครับ มี buff attack อีกเก้า turn แม่เจ้า ตีแรงขนาดไหน อือหือ ฟาดมา ฟาดมา หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย เมื่อกี้ที่เห็นนะครับ buff attack เสร็จ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย แม่เจ้า เห็นไหมครับ นี่คือการที่เขาโจมตีเรารุนแรงมากๆ อ่ะ ถ้าแรงขนาดนี้ครับผม นี่เท่าที่เห็นนะ เท่าที่เห็นนะ ผมยังอยากให้เพื่อนๆเห็นมากกว่านี้อีก อ่ะ กด
次は負けねえ。
หินเพิ่มเติมขึ้นไป มาครับ เราฟื้นพลังมาครับ เก้าหมื่น ของเราครับ ฟื้นขึ้นมาครับ แล้วก็โดนล็อกครับ ตอนนี้เราโดนล็อกสายกลางของเราครับ อีกสอง turn ด้วยกันนะครับ เราฟื้นไปแล้วเราจะเสีย turn นะครับผม เขาก็จะสามารถจัดการเราได้อีกนะครับ โอ้โห สุดยอดเลย หรือ หรือยังไงเนี่ย เราฟื้นมาแล้วเราไม่ได้ตีเหรอ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็ไปลองดูกันครับ ผมก็จะให้เห็นหลายๆอย่างที่เพื่อนๆยังไม่เคยเห็น โอ้โห ทำไมมันโหดขนาดนี้ ลูกน้องว่าโหดแล้วนะครับ ด้านบอสนี่โคตรโหดเลยนะครับผม มาแล้วครับผม อะไรอีกเนี่ย รู้สึกว่าลูกเล่นเยอะเหลือเกินนะครับ ปล่อยไม้ตายกันกระจุยกระจุยเลย อืม ปลดโซ่มาแล้ว โอ้โห ตี สองหมื่นหนึ่งพัน แล้วนะครับผม โดน สองหมื่นหนึ่งพัน แล้วนะครับ และตอนนี้ครับเขามีการ hash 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 อะไรสักอย่าง เขาจะเริ่มโจมตีทุกทุก turn แม่เจ้า ทุกทุก turn จะสู้ยังไง จะสู้ยังไงเนี่ย อือหือ สองหมื่นหนึ่งหก สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ทุกทุก turn ครับ ตอนนี้ครับ หลังจากนี้ครับ ถือว่าโหดร้ายสุดๆเลย ทีมเรามีเลือด เก้าหมื่น แล้วยังไง เก้าหมื่น แล้วยังไง รับ damage ได้อย่างเดียวครับ ทำอะไรไม่ได้เลยดูดิ โอ้โห ตีแรงมากๆ แล้วก็โดน skill อือหือ กินเนื้ออีก กินเนื้ออีก โอ้โห สุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกรอวิดีโอแล้วก็จัดการนับ turn ให้คุณผู้ชมดูใต้คลิปนะครับผมว่ามิงโก้ทำอะไรเราบ้าง โอ้โห เอช พี จะหมดแล้ว แล้วฮิวทุก turn เลยเหรอ ฮิวแสนสองหมื่นห้าพันทุก turn เลย โอ้โห จบปะ สรุปก็คือ สรุปก็คือ ใครฆ่ามิงโก้ไม่ได้ turn แรกๆ คือแพ้แน่นอนครับ นะ ดูดิ เนี่ย ตีกันเข้ามา สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย แล้วฮิวทุก turn heal แสนสองหมื่นห้าพันทุก turn แล้วเราตีสองแสนกว่า เอายังไง โอเคครับ พอจะ get ไหมครับว่าเราต้องรีบจัดการเขาด้วยทีมที่ตีรุนแรงที่สุดครับ รุนแรงที่สุดเท่าที่มีเลยนะครับผม โอ้โห รู้สึกว่าเขาตีเบาลงแล้วปะเมื่อกี้หนึ่งหมื่นอ่าหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันนะ นะ อ้าว ไม่ใช่ อันนั้นสองหมื่นหนึ่งอยู่ดี ผมดูผิดนะครับ เพราะ buff ยังอยู่นั่นเอง โอ้โห เหมือนฮิวแรงขึ้น เหมือนฮิวแรงขึ้น นะ โอ้โห โอ้โห เลิกเล่นเลยดีกว่า นะครับผม ผมว่าเราเห็นกันมามากพอแล้วนะครับ นะ ผมว่าไม่มีใครรับ damage ขนาดนี้ไหวนะครับ นะ โอเคครับ ก็จบกันกับการเผยกลยุทธ์การโจมตีนะครับผม แบบไม่ชนะด้วยเพราะว่า Doflamingo นั้นแข็งแกร่งเกินไปนั่นเอง เรียบร้อยครับ โอเคครับ ก็ขอขอบคุณที่เพื่อนๆรับชมกันจนจบนะครับ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ของเรานั้นจะสามารถล้ม Doflamingo ได้ต้องเก็บให้ได้ภายใน turn แรกๆที่เขายังไม่ buff แล้วก็เราสามารถรับ damage จาก Doflamingo ได้มากพอนั่นเอง โอ้โห ตีมาสองคนตีหมื่นกว่าทุกรอบเลยนะครับ แล้วก็โดน boost พลังไปเนี่ย ตี สองหมื่น กว่านะครับอารูบิด้าก็จะรับไม่ไหวเอานะครับผม ก็สำหรับใครที่มี เอช พี เหลือมาไม่มากพอนะ อย่าลืมนะว่าเขาตัด เอช พี ครึ่งหนึ่งก่อนตั้งแต่เจอหน้าเลยนะครับผม นี่แหละครับผมไม่ว่าจะทีมเลือดเยอะขนาดไหนก็แพ้ได้นั่นเองสำหรับทีมที่แนะนำคือต้องต้องโจมตีให้แรงที่สุดนะครับ Doflamingo มี เอช พี คนละสองล้านสี่ครับ เราต้องทำ damage อย่างน้อยสี่ล้านแปดให้ได้ครับผมจัดไปเลยเร็วๆเลยนะครับ มีเวลาอยู่แค่ turn แรกๆเท่านั้นนะครับ โอเคครับก็ เอาไว้เป็นข้อมูลแล้วกันนะครับว่า Doflamingo ตียังไงคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนล่าฟลามิงโกอย่างจริงจังกันดีกว่า แบบนี้มันมันไม่ drop หรอก <laughs> นะครับผม โอ้โห เอช พี เก้าหมื่น แล้วยังไงก็แพ้อยู่ดี โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าเลยว่าจะใช้ทีมอะไรในการล้มเจ้า Doflamingo นั่นเอง ขอตัวลาไปก่อนครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ